ลองทำภาพสันนิษฐาน กรณีที่มีกระบังหรือว่าอุณหิตทางด้านหน้า แล้วก็อุณหิตนั้นน่ะจะประดับพลอยหรือว่าหินที่มีค่า
คืออันนี้ก็เห็นด้วยว่าควรจะมีเนื่องจากว่ารูปประติมากรรมขนาดเล็กที่สวยๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะถวายเครื่องทรง
สวัสดีครับ รูปเคารพที่เรียกว่า Golden Boy ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ จัดแสดงอยู่ในห้องลพบุรี ยังไม่ทราบว่าเป็นใคร ซึ่งในคลิปตอนที่แล้วเนี่ยผมก็ให้ข้อมูลนะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมลองไปตัดสินใจเอาเอง อย่างไรก็ดีครับ พบว่าหลังจากนำรูปเคารพ Golden Boy มาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแล้วเนี่ย ก็มีคำถามมากมายที่เกิดขึ้นจากแวดวงโซเชียล แล้วก็เป็นคำถามที่เหมือนกับมีมาก่อนหน้านั้นอ่ะ มันสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งระหว่างความรู้สึกที่เป็นชาตินิยมอ่ะไทยกับเขมร แล้วก็กลายเป็นว่า Golden Boy เนี่ยเข้ามาท่ามกลางความขัดแย้งนี้พอดี เกิดคำถามครับว่ารูปเคารพเนี่ยเป็นศิลปะแบบไหน ศิลปะไทยหรือว่าศิลปะเขมร แล้วยิ่งนักวิชาการแล้วก็นักประวัติศาสตร์ศิลปะในบ้านเรานะ ใช้คำว่าศิลปะเขมรโบราณ คือไม่ได้ใช้คำว่าศิลปะขอมไง ก็เลยทำให้ผู้ฟังเนี่ยเห็นภาพไปว่าเป็นการชี้เป้าไปที่เชื้อชาติเขมร ก็จะก่อให้เกิดความหงุดหงิด เพราะมีความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรอยู่แล้ว ประเด็นนี้จึงกลายเป็นสิ่งที่มันลุกลาม จะเรียกว่าเกินจริงก็ว่าได้ ก่อนที่จะไปพูดถึงประเด็นนั้นนะครับ มาดูถึงคำบอกเล่าก่อน คือลูกสาวของคนที่พบรูปเคารพเนี่ยนะครับ เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยจะมีเครื่องประดับมากกว่านี้ เป็นเพชรเป็นพลอย อยู่ที่รูปเคารพนี้ด้วย อาจารย์วรณัยพงศาชลากรนะครับ ลองทำภาพสันนิษฐาน กรณีที่มีกระบังหรือว่าอุณหิตทางด้านหน้า แล้วก็อุณหิตนั้นน่ะจะประดับพลอยหรือว่าหินที่มีค่า องค์นี้ที่ต่างออกไปก็คือจะมีอัญมณี หมายถึงว่าที่ลองจินตนาการนะเนาะ มันจะมีอัญมณี
ก็ เทียบมาจากคำบอกเล่า ความน่าจะเป็นของการมีเพชรหรืออัญมณีเนี่ยมันจะมีอยู่ได้แค่นี้ คืออันนี้ก็เห็นด้วยว่าควรจะมีเนื่องจากว่ารูปประติมากรรมขนาดเล็กที่สวยๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะถวายเครื่องทรงเป็นเครื่องบูชาอยู่แล้วในสมัยโบราณ ถามว่ารู้ได้ยังไงก็ขุดเจอแล้วขุดเจอเยอะเลฟฟอร์ดเก็บไว้เยอะมากเครื่องทองเนี่ยเขาไม่ได้คืนตอนนี้ที่ทวงคืนเนี่ยกัมพูชาได้คืนไปบ้างแล้ว
ผมกำลังดูส่วนมงกุฎ แต่ว่าในนี้จะเรียกว่ารัดเกล้าใช่ไหม
ครับผมเรียนรัดเกล้าครับเพราะว่ามันคือการครอบมวยผม มงกุฎก็คือการใส่ศิลาภรณ์ทั้งอันแต่ว่าเป็นถ้าเป็นการแต่งกายแบบโบราณเนี่ยก็จะมีการมวยผมซึ่งก็จะครอบด้วยรัดเกล้า
ครับ
แล้วก็ผูกแถบอุณหิตเนี่ยเป็นกระบังคือมันจะลักษณะเป็นกระบังไว้ด้านหน้าแล้วก็ผูกเชือกด้านหลัง
ในขณะเดียวกันอาจารย์วรณัยตั้งข้อสังเกตนะครับว่ารูปสตรีที่กระทำสาธุการเนี่ยกลับไปเหมือนกันกับทวารบาลสร้างจากสำริดแล้วก็พบที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่ ทั้งส่วนเครื่องประดับท่อนบน แล้วก็ท่อนลำตัว การแกะสลักดวงตา เพราะฉะนั้นก็ยังสงสัยอยู่ว่ารูปสตรีที่กระทำสาธุการเนี้ยจะเป็นชุดเดียวกันกับนนทิเกศวรหรือว่าทวารบาลที่พบที่สระกำแพงใหญ่หรือเปล่า แล้วก็อาจจะเคยอยู่ที่สระกำแพงใหญ่ด้วยหรือไม่ คราวนี้มาที่ประเด็นนะครับ เรื่องเกี่ยวกับรูปแบบศิลปะของ Golden Boy องค์นี้ ถามว่าเป็นศิลปะไทยหรือว่าศิลปะเขมร คือผมตอบอย่างเป็นกลางแล้วก็ตอบให้สบายใจด้วยนะว่าเรียกศิลปะขอมจะดีที่สุด ขอมเนี่ยมันเป็นคำกว้างๆนะ ใช้เรียกกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มวัฒนธรรม หรือว่ายุคสมัยที่มันอยู่ประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ถ้าเป็นกลุ่มคนเนี่ยมันก็กว้างอ่ะคือมันคลุมทั้งขอมในภาคกลาง ขอมในอีสาน แล้วก็ขอมในกัมพูชา ในกรณีนี้ก็เท่ากับว่าเป็นขอมในอีสานนั่นแหละ โดยส่วนตัวผมเห็นด้วยนะว่าควรจะเว้นวรรคการใช้คำว่าศิลปะเขมรเอาไว้ก่อน เพราะว่าบริบททางสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมาก คือคำนี้ที่จริงมันสืบมาตั้งแต่สมัยช่วงรัชกาลที่สี่ที่ห้าครับ ที่ตอนนั้นยังเรียกอาณาจักรเขมรอยู่ ซึ่งหมายถึงดินแดนนะ ยังไม่ได้หมายถึงเชื้อชาติ แล้วก็นักวิชาการแล้วก็นักประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยก็ใช้คำคำนี้คืออาณาจักรเขมรเนี่ยกับคำว่าศิลปะหรือว่าอารยธรรมด้วย ก็เลยกลายเป็นศิลปะเขมร ถ้าเป็นยุคเก่าหน่อยอ่ะก็คือเรียกศิลปะเขมรโบราณ ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้หมายถึงเชื้อชาติ แต่ว่าพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่ามันเป็นคำที่สื่อถึงเชื้อชาติชัดเจน แล้วยิ่งผู้คนเชื้อชาติไทยกับเชื้อชาติเขมรเนี่ยมันมีความขัดแย้งกันด้วย จากเรื่องพรมแดนนะครับ ทั้งเขาพระวิหารแล้วก็เผาสถานทูต เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้คำนี้ศิลปะเขมรหรือว่าศิลปะเขมรโบราณนะครับ มันทำให้ผู้ฟังเนี่ยคิดถึงเชื้อชาติเขมรขึ้นมาเป็นหลัก คือศิลปะมันควรจะผูกด้วยคำที่มันเป็นกลาง ยกตัวอย่างเช่นศิลปะล้านนา ศิลปะสุโขทัย ศิลปะอยุธยา มันก็ไม่ได้เอาเชื้อชาติมาต่อ แต่คราวนี้ศิลปะเขมรโบราณเนี่ยมันมีคำว่าเขมรซึ่งมันเป็นเชื้อชาติอยู่ แล้วมันเป็นคำที่มันอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งด้วย พอเอาคำนี้มาผูกกับศิลปกรรมเนี่ยมันไม่สามารถชวนให้ผู้ฟังไม่รู้สึกอะไรได้ ยังไงผู้ฟังก็รู้สึกอยู่ดี เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ควรจะเว้นวรรคคำนี้เอาไว้ก่อน อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเรียกศิลปะขอมนะ ผมเองก็มองว่าเวลาที่นักวิชาการใช้คำว่าศิลปะเขมรโบราณน่ะ คือเราก็ต้องดูเจตนาเขาด้วยว่าเขาหมายถึงเชื้อชาติหรือเปล่า คือต้องรู้จักมองให้เห็นคำที่มันอยู่ระหว่างบรรทัด หรือว่าอยู่เบื้องหลังบรรทัดนั้น ถ้าเกิดว่าพอเขาพูดพูดไปเนี่ยเขาจริงๆไม่ได้สนใจเชื้อชาติเลยแต่ว่ากำลังบอกถึงลักษณะของศิลปะ ก็อย่าจับมาเป็นประเด็นก็ได้เหมือนกันนะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าพอเราได้ยินคำว่าเขมรแล้วมันปี๊ดอ่ะ มันกลายเป็นฟังคำคำนี้คำเดียวอ่ะอีกเก้าสิบเก้าคำที่เขาพูดอ่ะกลายเป็นว่าเราไม่ได้ยิน ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเราเองอ่ะก็ตาบอดหูหนวกไปด้วยเหมือนกัน มีคำถามว่า Golden Boy นี้จะเป็นศิลปะไทยได้ไหม คืออันนี้เป็นเคสเดียวกันกับเรื่องศิลปะเขมรนะ คือย้อนกลับไปเมื่อช่วงประมาณพศหนึ่งพันหกร้อยนะครับตอนนั้นยังไม่ได้มีเขมรแล้วก็ยังไม่ได้มีไทย เป็นอารยธรรมซึ่งผมขอใช้คำว่าอารยธรรมขอมแล้วกัน ซึ่งขยายจากพื้นที่กัมพูชาโบราณนะครับเข้ามาดองกับอีสานแล้วก็เข้ามาดองกับภาคกลาง ช่วงแรกอ่ะก็เป็นช่วงที่ราชวงศ์อ่ะอยู่ในกัมพูชาเป็นหลักแต่ว่าช่วงหลังอ่ะมันก็กลายเป็นว่าราชวงศ์เนี่ยมีถิ่นกำเนิดในอีสานใต้ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมอ่ะก็คือว่าไม่ใช่ทั้งศิลปะไทยแล้วก็ไม่ใช่ทั้งศิลปะเขมรนั่นเอง ให้ภาพก่อนนะครับว่าศิลปะขอมหรือว่าอารยธรรมของโบราณเนี่ยมันมีหลายราชวงศ์นะแต่ว่าถ้าจะเอาเฉพาะราชวงศ์หลักๆในสมัยเมืองพระนครมันจะมีสามราชวงศ์ ก็คือราชวงศ์ของพระเจ้าอินทรวรมัน ราชวงศ์ของสุริยวรมันที่หนึ่งแล้วก็ราชวงศ์มหิธร ราชวงศ์ของอินทรวรมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็นกิ่งต่างๆประมาณสามกิ่ง กิ่งแรกก็คือในสมัยพระเจ้ายโสรมันที่สร้างปราสาทพนมบาแข่ง หลังจากนั้นก็จะถูกชิงอำนาจโดยพระเจ้าชัยรมันที่สี่นะครับซึ่งอาศัยพระมเหสีของท่านหรือว่าพระเทวีของท่านน่ะสืบสายมาจากพระเจ้าอินทรวรมันเหมือนกัน แล้วก็ย้ายราชธานีไปที่เมืองเกาะแกซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่าที่จริงเกาะแกก็เป็นฐานอำนาจของท่านตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแหละท่านถึงย้ายไปที่นั่น แต่ว่าไม่นานพอผ่านมาถึงสมัยโอรสของท่านนะครับพระเจ้าราเชนทรวรมันซึ่งถือว่าเป็นหลานที่สืบต่อมาจากพระเจ้าอินทรวรมันเหมือนกันน่ะ ก็ชิงอำนาจคืนแล้วก็ย้ายเมืองมาที่พระนครอย่างเดิม แล้วก็ในช่วงเวลานี้ในจารึกปรากฏว่าได้ย้ายพระศิวลึงกลับมาที่เมืองพระนครด้วยรวมถึงสร้างเทวรูปเพิ่มอีกสององค์อันนี้ที่ปรากฏในจารึกสรกอกธมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็สืบมาถึงพระเจ้าชัยวรมันที่ห้า พระเจ้าชัยวรมันที่ห้าก็มีหลานครับแต่ว่าหลังจากนั้นอำนาจเนี่ยในสมัยรุ่นหลานเนี่ยคือไม่เข้มแข็งก็เกิดการผลัดแผ่นดินแล้วก็เปลี่ยนเข้าสู่ราชวงศ์ใหม่นั่นก็คือราชวงศ์ที่สองราชวงศ์ของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ในโซเชียลจะมีข้อสงสัยว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากไหน เมื่อก่อนเคยสงสัยว่าจะมาจากภาคกลางไหม หรือว่าบางคนก็สงสัยว่ามาจากภาคใต้ ถ้าใครเคยได้อ่านงานของนักวิชาการภาคใต้นะครับก็จะบอกว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเนี่ยน่าจะมาจากภาคใต้ขึ้นมาที่ภาคกลางจากนั้นก็มาที่กัมพูชาโดยอาศัยการมองผ่านจินตการวลีปกรณ์ที่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่มันมีการทำศึก ของสามกษัตริย์คล้ายๆกับเป็นเก้าอี้ดนตรีแล้วก็ชิงเมืองกัน ก็อาศัยหลักฐานชิ้นนี้ในการอธิบายว่าอำนาจของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งคงจะสืบมาที่ละโว้ก่อนหลังจากนั้นจึงมาที่กัมพูชา อย่างไรก็ดีครับพอปัจจุบันนี้มีการพบจารึกมากขึ้นที่อยู่ในกัมพูชาแล้วก็อยู่ในสมบูรณ์ภัยกุกกันนะ ก็ปรากฏชัดว่าพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งที่จริงก็มีถิ่นกำเนิดมาจากในกัมพูชานั่นแหละ พระองค์เริ่มขยายอำนาจครับ รุกคืบมาจนกระทั่งมากินเมืองพระนครแล้วท้ายที่สุดก็มีชัยเหนือราชวงศ์ที่มีมาก่อน อย่างไรก็ดีนะครับในช่วงแรกอะบ้านเมืองต่างๆเนี่ยก็ไม่ยอมรับแล้วก็แยกตัวออกห่าง ในช่วงประมาณยี่สิบปีแรกอะพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งอะก็ต้องไปตีดินแดนต่างๆทั้งในภาคกลางซึ่งเราเจอจารึกนะครับที่พบในศาลพระการ แล้วต่อมาก็มาตีในอีสาน ที่ปราสาทเขาพระวิหารนะ พบจารึก ที่พูดถึงการผมจะใช้คำว่าสั่งย้ายก็ได้นะ เป็นการสั่งย้ายพระเจ้ามหิทรวรมันเนี่ย จากเดิมที่ปกครองอยู่ที่เขาพระวิหารนะให้ไปอยู่ที่เมืองรังโค กรณีนี้ผมมองว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งก็เอาคนของท่านนั่นแหละมาปกครองที่ปราสาทเขาพระวิหาร แล้วก็ย้ายพระเจ้ามหิธรวรมันออกไป แล้วก็รวมถึงผมมองว่าพระเจ้ามหิธรวรมันนะอาจจะเป็นต้นวงของสกุลมหิธรปุระด้วยซ้ำ เพราะว่ามันปรากฏปราสาทหลายแห่งนะ ในช่วงประมาณพศหนึ่งพันหกร้อยรวมถึงรูปเคารพ Golden Boy ก็เกิดในช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงที่อีสานกำลังเติบโตแล้วก็กำลังที่จะสร้างอารยธรรมท้องถิ่นของตัวเอง แล้วในรุ่นนี้ รุ่นที่ร่วมสมัยกันกับรุ่นลูกของพระเจ้าสุริยะมันที่หนึ่งอ่ะมันเหมือนมีการแข่งอำนาจกันนะ ระหว่างสองขั้วอำนาจ คือลูกของพระเจ้าสุริยะมันที่หนึ่งเนี่ยก็คืออุทัยทิติยวรมันที่สองแล้วก็หันสาวรมันที่สามก็มีอำนาจอยู่ในเมืองพระนคร รวมถึงทางทิศตะวันตกก็คือปราสาทสรกอกธม จะเห็นจารึกปราสาทสรกอกธมที่มีการเท้าความว่าพระองค์เองก็สืบเชื้อสายที่มันต่อเนื่องมาจากกษัตริย์รุ่นก่อน แต่ในขณะเดียวกันทางอีสานเนี่ยมันก็มีการขยายอำนาจท้องถิ่นซึ่งต่อมาก็คือราชวงศ์มหิธรปุระนี่แหละ ราชวงศ์มหิธรปุระปรากฏชัดก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่หกใช่ไหมครับที่เป็นกษัตริย์ แล้วก็เราเชื่อกันว่าท่านน่าจะสร้างปราสาทพิมาย อย่างไรก็ดีถ้าเรามองย้อนหลังอะที่จริงมันควรจะมีการขยายอำนาจนะมาตั้งแต่รุ่นพ่อก็คือท่านหิรัญญวรมัน ที่แต่งกับพระนางหิรัญยลักษมี ประเด็นที่ผมจะบอกก็คือว่าผมมองว่าอำนาจของท้องถิ่นอีสานใต้ที่จริงมันน่าจะเกิดขึ้นร่วมสมัยกันกับรุ่นพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองแล้ว ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งด้วยแหละที่เหมือนกับช่วยเซตระบบแล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างปราสาทแล้วก็หมู่บ้านจำนวนมากในอีสานทำให้ที่นี่มีความเข้มแข็ง แล้วก็เกิดเป็นผู้นำท้องถิ่นขึ้นมาในสมัยพระเจ้าหิรัญยวรมัน กลายเป็นยกระดับขึ้นมาเป็นกษัตริย์ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หก แล้วก็ขยายอำนาจมากินในเขตกัมพูชาอย่างชัดเจนในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ในจารึกปราสาทพนมรุ้งอ่ะใช้คำว่าในยุคนี้เศวตฉัตรไม่สั่นคลอน คราวนี้กลับมาที่รูปเคารพ Golden Boy รูปเคารพองค์นี้นะตอนนี้มันจะเหมือนกับมีข้อขัดแย้งที่ขีดเส้นเอาไว้อะ ว่าถ้าอยู่ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หกจะเป็นของไทย ผมอยากชวนคุณผู้ชมเอาเส้นแบ่งนี้ออก คือพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ ก่อนที่พระเจ้าชัยวรมันที่หกจะขึ้นเป็นกษัตริย์ ก่อนที่ราชวงศ์มหิธรปุระจะขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วก็ขยายอำนาจคลุมทั้งอีสานแล้วก็กัมพูชาที่จริงมันจะมีบันไดที่มันเป็นสเต็ปเป็นขั้นๆไป การที่พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งอ่ะ สร้างท้องถิ่นจำนวนมากสร้างหมู่บ้านสร้างสระน้ำเทวสถานกระจายทั่วอีสานไปทั้งหมดในยุคสามสิบปีให้หลังที่ท่านฟื้นฟูบ้านเมืองท้องถิ่นต่างๆอ่ะ ที่จริงมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มันทำให้อารยธรรมอีสานเติบโตมันเป็นการนับหนึ่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นต่อให้รูปเคารพ Golden Boy นี้เกิดในรัชกาลของพระเจ้าสุริยมันที่หนึ่งซึ่งเป็นการนับหนึ่ง หรือว่าเกิดในรัชกาลของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองซึ่งมันเป็นการนับสอง ต่อให้มันเป็นการนับหนึ่งนับสอง ต่อให้มันไม่ใช่บันไดขั้นที่สามที่มันอยู่ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หกแล้วก็ตาม ที่จริงอ่ะเราควรจะภูมิใจ แล้วก็เห็นคุณค่าของอารยธรรมท้องถิ่นอีสานใต้อยู่ดี ไม่จำเป็นว่าต้องเกิดในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หกเราจึงจะเห็นคุณค่า เกิดก่อนหน้านั้นก็ได้นะ คือถ้ามองแบบนี้ใจมันจะเป็นกลางขึ้นและถ้าเกิดมีคนมาถามว่าศิลปะเนี่ยเป็นศิลปะไทยหรือว่าเป็นศิลปะเขมรก็ตอบไปเลยชัดๆว่าไม่ใช่ทั้งศิลปะไทยและไม่ใช่ทั้งศิลปะเขมร เป็นศิลปะขอมในอีสานใต้ในช่วงที่กำลังขยายอำนาจ รายการตอนนี้ชี้ประเด็นว่ารูปเคารพ Golden Boy ตั้งอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง เป็นความขัดแย้งของผู้คนน่ะที่ห้อมล้อมแล้วก็ผู้คนเนี้ยจะติดใจในประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมร ในขณะที่เราหาข้อมูลนะครับคือเราต้องเหมือนกับสำรวจตัวเองไปด้วยพร้อมกันนะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นถ้าเราเกลียดชังอีกฝ่ายหนึ่งเราก็จะเขียนประวัติศาสตร์หรือว่าเขียนอดีตในแบบที่ว่าเขาเป็นผู้ร้าย เราเป็นพระเอกแล้วก็อารยธรรมทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีเขาอยู่ด้วยต้องมีเราเท่านั้น ทั้งที่ในอดีตบางทีมันดองกันไงแต่กลับกลายเป็นว่าอดีตที่เราเขียนน่ะ มันเป็นอดีตของคำว่าหรือ ไม่ใช่คำว่าและ มันเป็นอดีตที่มีแต่ความเกลียดชังแล้วก็จะไม่มีการดองกันอยู่ในอดีตนั้น